ก็พริกแกงป่า ใช้พริกแกงป่า มันจะได้เผ็ดๆร้อนแรง นี่ก็รอมันเดือดสักครู่นะครับ นี่ก็จะมีกุ้งกับปลาหมึก เสร็จปุ๊บก็ ใส่นี่ลงไปเลย วันนี้ก็อากาศ ครึ้มๆร้อนๆหรือจะฝนก็ไม่รู้เนี่ย ไปครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับเครื่องปรุง สมุนไพร อันนี้ก็จะช่วยเรื่องพวก ความจำดีสมองความจำดี พริก กระชาย ใช้ชุ่มชื่นแก้เจ็บคอ พริกเหลือง โอเค อันนี้พริกขี้หนู